ให้เสียงโดย พี่แมวเบื่อจะพากย์ ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบ คำฟ้องร้องจากหกจักรพรรดิให้เสียงโดยพี่แมวเบื่อจะพากย์ อย่างนี้นี่เองขอบคุณมากผู้อาวุโสเย่เย่ว อืมแล้วเจ้าไม่คิดจะขอบคุณข้าหน่อยเหรอ อ่ะแน่นอนข้าจะไม่ขอบคุณความช่วยเหลือของท่านที่มอบให้ได้ยังไงล่ะ อ๋อเจ้าคิดอย่างนั้นสินะ ข้าได้ตรวจสอบป้ายคำสั่งของเจ้าทั้งสองอันแล้วเจ้าประสงค์สิ่งใดจากท่านผู้นำอย่างนั้นเลย ข้าต้องการข้อมูลของชิ้นส่วนต้นหมอกคลามเพราะความจำเป็นบางอย่างข้าจำเป็นต้องใช้มันข้าหวังว่าผู้นำพันธมิตรจะช่วยข้าตามหาพวกมันนะหมายความว่ายังไงเหตุใดเทพกระบี่เย่เย่วถึงได้ตรวจสอบป้ายคำสั่งของข้าได้ตอนนี้ผู้นำไม่ได้อยู่ในพันธมิตรอริสวรรค์ข้าจะเป็นคนตอบรับคำขอของเจ้าเองดูเหมือนเจ้าจะใช้ชิ้นส่วนต้นหมอกคลามในการหลอมรวมสองต้นไม้ยุทธเข้าด้วยกันอย่างนั้นใช่ไหมข้าเกรงว่าชิ้นส่วนธรรมดาคงจะใช้ไม่ได้ผลหรอกคงต้องใช้ชิ้นส่วนใหญ่กว่าเดิมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมันให้มากขึ้นนะดังนั้นข้าคิดว่าป้ายคำสั่งเพียงแค่อันเดียวของเจ้าคงไม่พอสำหรับคำขอนี้ แล้วสองคำสั่งล่ะถ้าเป็นเช่นนั้นสิบวันต่อจากนี้เจ้าจงเปิดใช้งานป้ายคำสั่งทั้งสองแล้วข้าจะเป็นคนพาเจ้าไปเองนะ เอาละในเมื่อเทพกระบี่เย่อเย่วก็จากไปแล้วข้าจะไม่รบกวนเจ้าเช่นกันนะตอนนี้เจ้าก็รีบบ่มเพาะเถอะ เอ้ยท่านนี่มัน ช่างเถอะตอนนี้ถึงเวลาทำความเข้าใจกับลวดลายเต๋าแล้วหากสามารถทำความเข้าใจมันได้ข้าต้องสามารถรับมือกับจักรพรรดิขั้นที่สี่ได้อย่างแน่นอน ม้วนหนังสือโลหิตของจักรพรรดิจากจักรพรรดิวี่ชิงและจักรพรรดิหลิวเหอมาถึงแล้ว ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยม ดีมากทีนี้ก็เหลือแค่ม้วนโลหิตของจักรพรรดิตงคู หกวันต่อมา ชินหนานในที่สุดวันตายของเจ้าก็จะมาถึงสักที เกิดอะไรขึ้นนะใครเป็นคนตีระฆังสวรรค์กันนะ ไม่ไม่จริงนะหรือว่าดินแดนเทพหนานเทียนหาพวกเราพบแล้วอย่างนั้นเหรอ เสียงนั่นมันไม่ผิดนะระฆังสวรรค์ หรือว่าพวกดินแดนเทพจะโจมตีพวกเราล่ะ ใครเป็นคนตีระฆังสวรรค์ ข้าเป็นคนตีเองขอรับเรียนผู้อาวุโสกุยอูที่ข้าตีระฆังสวรรค์ไม่ใช่เพราะพวกเรากำลังตกอยู่ในอันตรายใดๆแต่เป็นเพราะข้าได้รวบรวมม้วนหนังสือโลหิตแห่งหกจักรพรรดิเพื่อที่จะร้องเรียนผู้อาวุโสแห่งคฤหาสน์อริสวรรค์ขอรับ เออเหรอแล้วเจ้าจะร้องเรียนใครอย่างนั้นเลย ท่านโปรดดูนี่ ข้าจักรพรรดิทรงเทียนจักรพรรดิหมิงคงจักรพรรดิหลิวเหอจักรพรรดิวี่ชิงและจักรพรรดิตงคูขอฟ้องร้องผู้อาวุโสฉินหนานผู้อาวุโสฉินหนานนั้นไม่มีความเคารพผู้ใดดูหมิ่นผู้อาวุโสคนอื่นๆนอกจากนี้ชายผู้นี้ยังไม่เชื่อฟังคำสั่งและไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธมิตรอริสวรรค์ด้วยข้าขอร้องเรียนให้ขับไล่ชายผู้นี้ออกจากพันธมิตรอริสวรรค์นับจากนี้ไปเขาจะไม่ใช่ผู้อาวุโสและศิษย์ของที่นี่อีกต่อไป ฮะ น่าขันสิ้นดีข้าไม่มีอะไรจะโต้แย้งเกี่ยวกับการฟ้องร้องของหกจักรพรรดิของพวกเจ้าหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าข้าไม่เคารพและไม่ซื่อสัตย์ต่อพันธมิตรอริสวรรค์นั่นจริงและที่บอกว่าข้าไม่เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าใจข้าเชื่อฟังเจ้าอย่างนั้นเหรอในเมื่อคำสั่งที่เจ้าสั่งข้านั้นคือการปล้นผลอมตะเทียนเสวียนไปจากข้าเนี่ยนะ อีหยุดพูดไร้สาระได้แล้วตอนนี้เจ้าไม่ใช่คนของพันธมิตรอริสวรรค์อีกต่อไปไสหัวออกไปซะ บังอาจ ใครกัน เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครยิ่งใหญ่มาจากไหนอย่างนั้นเหรอถึงได้คิดขับไล่ใครก็ได้ตามใจชอบนะ ผู้อาวุโสเจ็ดดวงดาว เจ้าคิดว่ากฎของพวกเราเป็นเพียงเรื่องล้อเล่นอย่างนั้นใช่ไหม ผู้อาวุโสโปรดให้อภัยข้าด้วยข้าไม่คิดว่าเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้จะทำให้ท่านไม่พอใจข้าจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้ครับ เรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ พวกเราลืมเรื่องการฟ้องร้องนี่กันดีกว่าไหม อืมแม้แต่ท่านก็มาด้วยอย่างนั้นเหรอ เพื่อเห็นแก่หน้าใต้เท้าเทพกระบี่เจ้อเย่วและผู้อาวุโสเจ็ดดวงดาวข้ายินดีจะยกเลิกการฟ้องร้องนี้ครับ หมายความว่าอย่างไรกันทำไมเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ถึงทำให้ผู้อาวุโสทั้งสองท่านนี้สนใจได้กันนะ จะเช่นนั้นหากไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายกันเถอะ ช้าก่อน อืมเจ้าอยากจะพูดอะไรอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่ที่ข้าเข้าร่วมพันธมิตรอริสวรรค์จักรพรรดิสูหวังก็พยายามจะสร้างปัญหาให้กับข้าตลอดแต่ข้าก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ที่สนามรบโบราณจักรพรรดิซูหวังได้เปิดเผยตัวตนของข้าโดยมีเจตนาสังหารข้าสิ่งที่เขากระทำทำให้ข้าตกอยู่ในอันตรายอย่างร้ายแรงและยิ่งไปกว่านั้นจักรพรรดิซูหวังหมิงคงและหลงเทียนได้เรียกร้องให้ข้ามอบผลอมตะเทียนเสวียนแต่ข้าปฏิเสธนั่นคือเหตุผลของเรื่องนี้ทั้งหมด แต่มันจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว อืม แล้วเจ้าต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ พันธมิตรอริสวรรค์มีกฎว่าห้ามใช้ความรุนแรงเรื่องนั้นข้ารู้ดีแต่ข้าอยากได้ความยุติธรรมกลับคืนมา สิ่งที่ข้าต้องการก็คือโอกาสในการท้าทายพวกเขาเพื่อความยุติธรรมของข้าเออ ได้สิข้าอนุญาตให้เจ้าท้าทายพวกเขาแต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าจะตอบรับคำขอของเจ้าหรือไม่ นั่นสินะแต่ว่าจักรพรรดิยุทธคงจะไม่ไร้ยางอายถึงขนาดปฏิเสธคำท้าทายของขอบเขตบรรพชนยุทธเช่นข้าหรอกใช่ไหม จักรพรรดิสูหวังจักรพรรดิหลงเทียนจักรพรรดิหมิงคงข้าฉินหนานขอท้าทายพวกเจ้าพวกเจ้าสามารถต่อสู้กันกับข้าทีละคนหรือเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดสามคนเลยก็ยังได้ ฉินหนานเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เจ้าได้เลือกเองนะเจ้าเลือกเส้นทางไปนรกแทนที่จะไปสวรรค์นอกจากนี้เจ้ายังเหินกล้าริอาจบอกว่าจะสู้กับพวกเราพร้อมกันทั้งสามคนคำพูดของเจ้าช่างไร้สาระเพียงแค่ข้าคนเดียวก็เกินพอแล้ว ถ้างั้นข้าตกลงแต่ว่าเรื่องจำนวนไม่ต้องถึงขั้นสามจักรพรรดิหรอกเพียงข้าคนเดียวก็พอ ลานต่อสู้ใต้หอระฆัง บัตรทำลายล้างยา ไร้สาระ ไม่จริงนะเจ้าเด็กนี่เป็นแค่บรรพชนยุทธขั้นสูงน่าเหรอ ปลดปล่อยต้นไม้ยุทธ นี่มันหักล้างการโจมตีของข้าได้เชียวเลย ไม่แปลกใจเลยที่เจ้ากล้าท้าทายพวกข้าแต่เจ้าคิดจริงเหรอว่าความแข็งแกร่งแค่นั้นจะสามารถรับมือกับข้าได้ถึงเจ้าจะแข็งแกร่งยังไงบรรพชนยุทธก็เป็นเพียงแค่บรรพชนยุทธอยู่ดีข้าจะแสดงถึงความแตกต่างระหว่างพลังให้เจ้าได้เห็นเอง หอกลวงตา อิด หมื่นวิถีทำลายล้าง เอ๊ะไม่จริง เจ้าต้นไม้ยุทธนั่นมัน อย่างนี้นี่เองต้นไม้ยุทธของมันแข็งแกร่งขนาดนี้เพราะมันหลอมรวมต้นไม้ยุทธทั้งหมดเอาไว้ด้วยกันนั่นเอง เจ้ารู้ตัวแล้วสินะแต่ว่าสายไปละ โซ่ตรวนฟื้นคืน ไม่จริงกระบี่บ้านั้นมันอะไรกัน หลงเทียนหมิงคงพวกเจ้ารออะไรอยู่รีบมาช่วยข้าเร็ว เพลิงแห่งพิภพ วายุอนันต์ <laughs> ทำได้เพียงแค่นี้ยังกล้าเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิอีกอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานนี่เจ้ากล้าทำร้ายข้า ข้าไม่มีวันอภัยให้เจ้านะ ไม่ข้าจะพ่ายแพ้กับมันไม่ได้หากข้าพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ศักดิ์ศรีในฐานะจักรพรรดิยุทธของข้าได้พังทลายลงไปหมดนะ อี บ้าจริง พอได้ละความบาดหมางทั้งหมดให้จบลงเพียงเท่านี้นับจากวันนี้พวกเจ้าทั้งสองจะไม่ได้รับอนุญาตให้สู้กันอีก ข้าหวังว่าจะไม่ได้ยินข่าวการแก้แค้นระหว่างพวกเจ้าทั้งสองฝ่ายอีกนะ อะไรกันนะเนี่ยจบแล้วอย่างนั้นเหรอยังไม่รู้ผลเลยไม่ใช่หรือไงนะ อ๋อ โอเคโอเค ก็ได้ก็ได้จบแล้วก็จบนะข้าแค่พูดเล่นเฉยๆเองนะ นั่นสินะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแม้จะไม่ได้สังหารพวกเขาแต่ก็พอที่จะปลดปล่อยความขุ่นเคืองภายในจิตใจของข้าได้ ฉินเหนินครั้งนี้ถือว่าเจ้าโชคดีหากการต่อสู้ยังดำเนินต่อไปอีกแล้วก็ งั้นเจ้าก็รีบเข้ามา พวกเรากลับ บ้าสุดๆไปเลยอะสามารถรับมือกับจักรพรรดิยุทธสามคนพร้อมกันได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
มีใครในแผ่นดินหมอกครามจะทำแบบเขาได้บ้างไหม
ใครจะไปคิดว่าพันธมิตรอริสวรรค์จะมีสมาชิกที่บ้าระห่ำขนาดนี้อยู่ด้วยนะ ฉินหนานความแข็งแกร่งของเจ้านั้นยอดเยี่ยมมากตามกฎของคฤหาสน์อริสวรรค์ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหนึ่งในสามรองหัวหน้าของคฤหาสน์อริสวรรค์นับจากนี้เป็นต้นไป ขอบคุณผู้อาวุโส อืมเอาละเจ้าตามข้ามา ยอดเขาเจ็ดดวงดาว เจ้าหนูเจ้าดีไม่มีน้ำอดน้ำทนบ้างเลยหรือไงอ่ะเมื่อเจ้ารวบรวมต้นไม้ยุทธทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวได้แล้วเจ้าย่อมเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดายเลยไม่ใช่เหรอ เอาละลงไปรักษาบาดแผลที่สะเทียนหยวนซะเมื่อเจ้าหายดีแล้วเราจะออกเดินทางกันอ่ะเช่นนั้นผู้อาวุโสโปรดรอสักครู่อืมเชิญได้ วันรุ่งขึ้น สระนี้ยอดเยี่ยมเกินไปแล้วเวลาแค่ไม่นานก็สามารถรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสได้จนหายสนิทเลยเหรอหืมดูเหมือนเจ้าจะหายจากอาการบาดเจ็บสาหัสแล้วนะดูเหมือนลวดลายเต๋าเป็นอย่างตำนานได้กล่าวเอาไว้จริงๆเอาละตอนนี้เจ้าจงมุ่งหน้าไปรับภารกิจทั้งหมดของป่าเอ้อหนานจากนั้นร่างแยกของข้าจะไปกับเจ้า อะไรนะนี่ท่านจะไปกับข้าด้วยงั้นเหรอ อย่าได้แปลกใจไปเลยป่าเอ๋อหนานเป็นหนึ่งในหกพื้นที่ต้องห้ามอันยิ่งใหญ่แม้แต่จักรพรรดิยุทธยังลังเลที่จะเข้าไปการปล่อยให้เจ้าไปตามลำพังคงไม่ต่างอะไรจากส่งเจ้าไปตายหรอกนะ ผู้อาวุโสขอรับคือว่าชิ้นส่วนต้นหมอกคามมัน มันอยู่ที่ป่าเอ้อหนานอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่ข้าเองก็ไม่อาจระบุตำแหน่งที่แน่ชัดของมันได้ ดังนั้นเจ้าต้องเป็นผู้ตามหาชิ้นส่วนต้นหมอกคลามด้วยตนเอง ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลยขอรับ หากเป็นแบบนี้แล้วก็อีกไม่นานข้าต้องสามารถทะลวงขอบเขตจักรพรรดิได้อย่างแน่นอน คฤหาสน์อริสวรรค์ ท่านอาจารย์ ผู้อาวุโสที่สองของพวกเราได้แจ้งข่าวว่าขณะนี้ฉินหนานได้ขอรับภารกิจทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับป่าเอ้อหนาน ตอนนี้เขาเพิ่งออกจากพันธมิตรอริสวรรค์ไปเจ้าค่ะ อืม เจ้าเด็กนี่ช่างกล้าหาญยิ่งนักป่าเอ้อหนานแม้แต่ขอบเขตจักรพรรดิยังหวาดกลัวที่จะเข้าไปป่าเอ้อหนานนั่น ซูหวังในความคิดของข้าเราควรออกเดินทางทันทีและร่วมมือกับจักรพรรดิคนอื่นๆเพื่อวางกับดักเขาที่นั่นเราจะต้องกำจัดมันให้ได้แม้อาจารย์จะรู้เรื่องที่พวกเราทำแล้วก็ตามเขาคงลงโทษพวกเราเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละ ไม่หรอกมันสุดโต่งเกินไปพวกเราจะจบลงด้วยความยุ่งเหยิงโอ้จริงสิพวกเราลืมอะไรไปหรือเปล่าไม่ใช่แค่พวกเราไม่ใช่เหรอที่ต้องการชีวิตของเจ้าฉินหนานนั่น ใช่แล้วพวกเราต้องส่งคนไปแจ้งข่าวให้กับจักรพรรดิปีศาจเหลยเผิงและจักรพรรดิยุทธคนอื่นที่เคยไปสนามรบโบราณนั่น นอกจากนี้พวกเราต้องยืนยันตำแหน่งปัจจุบันและเส้นทางของฉินหนานในขณะที่เขาเดินทางไปในป่าเอ้อหนานด้วยวิธีนี้แล้วก็จะต้องมีใครบางคนในพวกนั้นเป็นผู้สังหารได้อย่างแน่นอนโดยที่พวกเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยแม้แต่น้อย ทิศเหนืออาณาจักรกึ่งเทพ ฉินหนานดูเหมือนเจ้าจะทำให้ผู้คนไม่น้อยในอาณาจักรกึ่งเทพขุ่นเคืองเอานะ เออฮะ ดูเหมือนจักรพรรดิปีศาจกำลังมุ่งมาทางนี้เป็นเพราะเจ้างั้นสินะ จอมยุทธฉินหนานข้าค่อนข้างดีใจที่ได้มาพบกับเจ้าที่นี่นับว่าพวกเรายังพอมีวาสนาต่อกัน ข้าเคยให้โอกาสเจ้าครั้งหนึ่งที่สนามรบโบราณแต่เจ้ากลับปฏิเสธไมตรีของข้าข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้ายังจะยึดมั่นเช่นเดิมหรือไม่ ตายซะ กระบี่ผนึกสวรรค์ นี่ ชายผู้นี้เป็นใครกันความแข็งแกร่งเพียงนี้ใช่ขอบเขตจักรพรรดิแน่เหรอ ดูจากลมปราณของเจ้าแล้วคงจะเป็นคนของดินแดนเทพปีศาจงั้นสินะข้าเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่ผู้คนพากันนินทาแต่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องจริงสินะเหมือนว่าพวกเจ้าจะเริ่มยอมจำนนต่อดินแดนเทพนานเทียนแล้วสินะ ถึงจะเบาบางแต่ข้าก็สัมผัสได้ ไม่ผิดหน้าชายผู้นี้ขอบเขตเทพยุทธอย่างนั้นเหรอ บ้าจริงในพวกนั้นแจ้งว่าฉินหนานเดินทางเพียงลำพังไงล่ะ เหลิงปีศาจสวรรค์ ดูเหมือนข้าจะพยายามไม่พอนะ ฉินหนานตลอดเส้นทางที่ผ่านมานี่ก็จักรพรรดิที่สองแล้วที่พยายามที่จะสังหารเจ้าอืมและดูเหมือนจะยังไม่หมดนี่เจ้าไปทำอะไรมากันแน่นะหนุ่มน้อยอ๋อข้าเองก็ไม่รู้นะขอรับ นั่นสินะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ฉินหนานเจ้าสร้างปัญหาให้ข้ามากขนาดนี้เกรงว่าเพียงสิบล้านคะแนนผลงานจะยังไม่พอหรอกนะจะต้องให้ข้าเพิ่มอีกห้าล้าน ผู้อาวุโสข้าเหลือคะแนนผลงานราวๆสี่ล้านกว่าเองนะขอรับเช่นนั้นข้าจะจัดการให้แล้วกันนะ เออลืมไปเถอะมันเสียเวลาเกินไป
ฉินหนานข้าอยากจะรู้นักว่าคราวนี้เจ้าจะมีชีวิตรอดไปจากสามราชันเทพสวรรค์ใต้ได้ยังไง
ราชันเทพสวรรค์ใต้อย่างงั้นเลยช่างเถอะจะสามหรือสี่ก็ไม่เป็นไรแม้ว่าข้าจะใช้เพียงแค่ร่างแยกแต่ก็คงไม่เสียเวลามากนักในการสังหารพวกเจ้าแต่ว่าเจ้าจะต้องสัญญากับข้าว่านี่จะต้องเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วเข้าใจไหม อ่าคือผู้อาวุโสข้าว่าพวกนี้คงจะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วล่ะ อืมไม่ ดูเหมือนมีใครบางคนกำลังมานะสิ คารวะผู้อาวุโสระดับสูง
คารวะผู้อาวุโสระดับสูง
จักรพรรดิหนานเจี้ยนเหรอ ฉินหนานในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบสักที เอ้ยเจ้าเด็กหน้าเหม็นขั้วอำนาจมากมายในอาณาจักรกึ่งเทพต้องการสังหารเจ้าเจ้านี่ช่างเป็นคนที่ไม่เคยเลิกทำให้ข้าประหลาดใจจริงเชียว เอ้ยข้าในตอนนี้เป็นเพียงร่างแยกแน่นอนว่าลมปราณเองก็มีจำกัดข้าว่าเจ้าเตรียมเอาตัวรอดไว้ก่อนดีกว่านะ สังหารมันซะ หนานเจี้ยนนานแล้วที่เราไม่ได้เจอกันตอนนี้เจ้าเป็นคนใหญ่คนโตมากเลยสินะถึงได้บังอาจขัดจังหวะข้าพูดเช่นนี้ นี่เจ้า เย่อเย่าเหรอ
ฮะหรือว่าขอบเขตเทพยุทธงั้นเหรอ
ไม่จริงนี่ท่านมาที่นี่ได้ยังไง เหตุใดข้าจะมาไม่ได้กันเล่า บ้าเอ้ยคนที่คอยปกป้องฉินหนานกลับกลายเป็นตัวปัญหาแบบเขาไปสักได้ นานเท่าไรแล้วนะที่ข้าไล่สังหารพวกโง่เขลาจากดินแดนเทพหนานเทียนนะ ในเมื่อข้าชักกระบี่ออกมาแล้ว หวังว่าเจ้าจะทำให้ข้าสนุกได้บ้างนะ
ไอ้บ้าเอ้ยแต่ก็ยังดีเพราะว่ามันเป็นเพียงร่างแยกเท่านั้นพวกเราทั้งสองร่วมมือกันอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนรอดกลับไปได้นะ
ทุกสิ่งบนโลกเปลี่ยนแปลงเป็นกระบี่ วิถีกระบี่ลวงตา
นายท่าน ช่วยข้าด้วย
ศิษย์ของข้าดูเหมือนเจ้าจะเจอปัญหาใหญ่แล้วสินะ ไม่เจอกันนานนะผู้อาวุโสเห็นท่านแข็งแกร่งดีข้าก็อุ่นใจ อูซวงคิดว่าเจ้าจะช่วยขยะสองตัวนี้ให้รอดพ้นจากคมกระบี่ของข้าได้จริงเหรอ ผู้อาวุโสได้โปรดเถอะพวกเขาเป็นศิษย์ของข้าเมื่อกลับไปข้าจะลงโทษพวกเขาอย่างหนักที่บังอาจทำให้ท่านขุ่นเคืองใจ ศิษย์ผู้โง่เขลาพวกเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้ทำให้ผู้อาวุโสเย่วขุ่นเคืองเช่นนี้ จงกลับไปสำนึกความผิดของพวกเจ้าซะ เด็กน้อยเจ้าคงจะเป็นคนที่ศิษย์ข้าพูดถึงงั้นสินะ ผู้น้อยฉินหนานขอคารวะเทพยุทธอูซวง ดูเหมือนการพบกันครั้งนี้ของพวกเราจะนำมาซึ่งโชคชะตานะเช่นนั้น ข้าจะขอมอบของขวัญให้เจ้าอย่างหนึ่ง
ฉินหนาน นี่อูซวงนี่เจ้ากล้าดียังไงทำร้ายฉินหนานต่อหน้าข้าเอ๋ยซะ
ผู้อาวุโสถ้าเช่นนั้นข้าขอตัว <laughs> เธอไปก้าวหนึ่งอย่างนั้นเลยร่างแยกยังไงก็เป็นร่างแยกงั้นสินะ ผู้อาวุโสเหตุใดข้าถึงทำลายสัญลักษณ์ของนางไม่ได้อย่างนั้นเหรออย่าเสียเวลาพยายามเลยดอกไม้นี้จะไม่ทำอันตรายต่อเจ้าแต่เพียงเจ้าไม่อาจลบล้างมันได้เช่นเดียวกัน ผู้อาวุโสข้าไม่เข้าใจถ้าเช่นนั้นเทพยุทธอูซวงพยายามทำอะไรกับข้าอย่างนั้นเหรออาจจะเป็นบางอย่างที่เกี่ยวกับจักรพรรดิต้วนเทียนราวพันปีก่อนได้เหรอมั้งเมื่อชื่อของต้วนเทียนเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งแผ่นดินขนาดนั้นอูซวงไปยังแผ่นดินกลางถึงสามครั้งเพื่อเชิญเขาเข้าร่วมกับประตูสวรรค์ใต้แต่เขาก็ปฏิเสธทุกครั้งมีข่าวลือว่าเทพยุทธอูซวงตกหลุมรักจักรพรรดิต้วนเทียนแบบหลงหมดหัวใจแต่ข้าเองก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องนี้มันจริงเท็จประการใดมากแค่ไหนนะสิ เช่นนั้นก็ช่างมาเถอะหากเจอจักรพรรดิต้วนเทียนอีกครั้งแค่ถามวิธีจัดการดอกไม้บ้านี่ก็พอ ผู้อาวุโส เอ่อร่างกายท่าน อืม เดิมทีร่างกายนี้ก็เป็นเพียงร่างแยกเท่านั้นลมปราณจึงไม่มากพอความจริงคือข้าสามารถสังหารจักรพรรดิหนานเจี้ยนได้ในเวลาเสี้ยววิแต่หากข้าทำเช่นนั้นแล้วก็ร่างกายนี้ก็จะแตกสลายในทันทีชินหนานการเดินทางในครั้งนี้ที่เหลือข้าสามารถช่วยเหลือเจ้าได้อีกแค่สองครั้งเท่านั้นเพราะงั้นเจ้าจะต้องระวังเอาไว้ให้มากกว่านี้นะ ผู้อาวุโสเพราะข้าเป็นต้นเหตุแท้ๆท่านถึงต้องลำบากขนาดนี้ดังนั้น ข้าขอมอบผลอมตะเทียนเสวียนผลนี้ให้กับท่านนะ อืมนี่เจ้าใจดีกว่าที่ข้าคิดเอาไว้ซะอีกนะเนี่ย ผู้อาวุโสขอรับเหตุใดข้าถึงไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของคนและสัตว์ในป่านี้เลยล่ะ เจ้านั้นไม่อาจจะตรวจจับการมีอยู่ของพวกเขาได้หรอกเพราะพวกมันทั้งหมดอยู่ในต้นไม้ป่าดานเอ้อแห่งนี้ประกอบไปด้วยต้นไม้โบราณเป็นจำนวนมากและต้นไม้ราวพันต้นมีพื้นที่เล็กๆภายในต้นพื้นที่เหล่านั้นส่วนใหญ่มีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตและแม้แต่จักรพรรดิยุทธยังยากที่จะกลับออกมาได้พร้อมร่างกายที่ครบสามสิบสองแต่ในทางตรงกันข้ามในอันตรายเหล่านั้นก็กลับเต็มไปด้วยสมบัติที่ยิ่งใหญ่จนเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งได้ราวกับว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เจ้าคงจะเคยได้ยินชื่อดินแดนเทพปีศาจและสวนสมุนไพรอี้ซื่อใช่ไหมพวกนั้นเองก็หนึ่งในหกพื้นที่ต้องห้ามที่มีผู้สืบทอดแต่ในทางกลับกันอีกสี่พื้นที่ยังไร้ซึ่งผู้สืบทอดที่คู่ควรดังนั้นหากเจ้าโชคดีเจ้าอาจจะได้กลายเป็นผู้สืบทอดของป่าเอ้อหนานแห่งนี้ก็เป็นได้ หากข้าจำไม่ผิดหนึ่งในพื้นที่ต้องห้ามคือพื้นที่ต้องห้ามราชันสังหารที่ผู้อาวุโสถังซินซางเป็นผู้สืบทอดไม่ใช่เหรอก็ต้องเหลือสามสิหรือว่าผู้อาวุโสถังซินซางจะยังไม่ได้รับสมบัติสืบทอดที่แท้จริงกันแน่นะ เอาละมาเถอะพวกเราจะเข้าไปด้านในกันขอรับผู้อาวุโส ผู้อาวุโสชิ้นส่วนของต้นหมอกคลามอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอไม่ใช่หรอกที่นี่คือทางเข้ามิติกลืนกินดวงดาวซึ่งเป็นที่อยู่ของเผ่ากลืนกินดวงดาวน่ะ พวกเราจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้ในการไปยังส่วนลึกของป่าเอ้อหนาน มิติกลืนกินดวงดาว ข้ามีความจำเป็นต้องไปตามหาของบางอย่างข้าจะจากเจ้าไปราวสองวันหลังจากนั้นข้าจะกลับมาหาเจ้านะ ดูเหมือนจะยากกว่าที่คิดเอาไว้นะเช่นนั้นระหว่างนี้ข้าก็มีแต่ต้องฝึกฝนทักษะภายในนี้อย่างนั้นสินะ หืม นอกจากลมปราณปกติที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยพลังงานแห่งดวงดาวมันอาจจะมีประโยชน์หากข้าสามารถดูดซับพวกมันได้ มนุษย์ผู้โง่เขลากล้าดียังไงถึงว่าดูดซับพลังงานดวงดาวของพวกเรานะ อะไรนะ สหายไม่ทราบว่าพวกเจ้ามีปัญหาอะไรกับการดูดซับพลังงานดวงดาวอย่างนั้นเหรอ หานี่เจ้าพูดอะไรออกมานะเจ้าคิดจะท้าทายพวกเราเผ่ากลืนกินดวงดาวหรือยังไงนะการดูดซับพลังงานดวงดาวถือเป็นการท้าทายอำนาจของพวกเราเผ่ากลืนกินดวงดาวนะ อภัยให้ข้าด้วยนะข้าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
อืม เจ้าทำความผิดใหญ่หลวงนะแต่เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกพวกเราจะยอมปล่อยเจ้าไปอ่ะหากเจ้ายอมจ่ายค่าชดเชยให้กับพวกเราด้วยสมบัติจำนวนหนึ่งนะนะ
ถ้าเช่นนั้นข้ายินดีมอบผลอมตะเทียนเสวียนหนึ่งผลให้กับพวกเจ้า
หินจักรพรรดิมังกรตอบสนองกับบางอย่าง เจ้าซ่อนสมบัติที่น่าเหลือเชื่อเอาไว้อย่างแน่นอน
เออฮะเกิดอะไรขึ้นเหตุใดกระบี่ทลายสวรรค์ถึงได้มีปฏิกิริยา
เจ้ามนุษย์ส่งแขนขวาของเจ้ามาซะ
ใช่แล้วเจ้าทำผิดร้ายแรงจะชดใช้แค่เพียงผลไม้หรือยังไงยกแขนขวาของเจ้าให้กับพวกเราเป็นค่าชดเชยไม่งั้นเจ้าจะต้องเจ็บปวดกับผลที่จะต้องตามมา ฮะไร้สาระพวกเจ้าช่างโลภมากซะจริงไม่พอใจกับผลไม้เทียนเสวียนที่ข้ามอบให้แถมยังคิดที่จะเอาแขนของข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอลืมไปซะเถอะพวกเจ้าจะไม่ได้อะไรไปจากข้าสักอย่างใส่หัวไปให้พ้น
บังอาจเป็นเพียงบรรพชนยุทธทากล้าพูดแบบนี้กับพวกเราเชียวละตายซะ กระบี่กลืนกินดวงดาว
อย่างนี้นี่เองอักขระบนตัวของพวกนั้นทำหน้าที่เหมือนกับค่ายกลที่ใช้ควบคุมพลังแห่งดวงดาวสินะ ก็แค่ของเล่นไร้สาระกระบี่ทลายสวรรค์ฟาดฟัน ฮึบ
อะอะ หมายความว่ายังไงทำไมกระบี่นั่นการเชื่อมต่อของพวกเรากับดวงดาวถึงได้ดูเหมือนพวกเราจะต้องใช้สิ่งนั้นแล้วล่ะนะ เห็น วิชาดวงดาราแห่งเทพสวรรค์
วิชาดวงดาราแห่งเทพสวรรค์ ไร้สาระก็แค่เหล้าเก่าในจอกใบ ข้ายอมรับว่าค่ายกลของพวกเจ้านั้นน่าทึ่งไม่น้อยแต่ว่านะอำนาจที่พวกเจ้าใช้อยู่ไม่ว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงใดก็ไม่ใช่พลังของพวกเจ้าเพราะอย่างนั้นมันจึงเต็มไปด้วยจุดอ่อน ยา หากเป็นทักษะดวงตาปกติแม้จะมองอักขระบนร่างทั้งสามคนนั้นนานเท่าใดก็คงไม่อาจตีความอักขระที่เลือนลางพวกนั้นได้แต่หากเป็นดวงตาเทพสงครามเพียงพริบตาเดียวก็รู้ถึงจุดอ่อนและข้อบกพร่องทั้งหมดของสิ่งที่พวกเจ้านั้นใช้ ฮึด ย่า
ไม่จริงนะแม้แต่วิชาดวงดาราแห่งเทพสวรรค์มันก็สามารถทำลายได้เหรอ
แปลกมากเลยเหตุใดบรรพชนยุทธขั้นสูงสุดถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้
วิชา
วิชา
ดาราหลบหนี
ดาราหลบหนี เป็นข้าที่ประมาทเอง อันดับเทพมีการเปลี่ยนแปลงชิ้นนานอันดับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง อันดับเทพมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ข้าอยู่อันดับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง อิ หากจะไม่ผิดอี้เผอเคยบอกว่ามีจักรพรรดิยุทธทั้งหมด สองพันห้าร้อย คนในตารางเทพ ถ้างั้นตอนนี้ข้าก็เป็นบรรพชนยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นสินะ ฮะ ไร้สาระ สิ่งนี้เคยเป็นเป้าหมายที่ข้าพยายามจะบรรลุ แต่มาบัดนี้กลับเป็นเพียงแค่สิ่งไร้ค่า ข้าคงรู้สึกดีกว่าถ้าสามารถเป็นจักรพรรดิยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ช่างเถอะ ตามหาพวกนั้นต่อดีกว่า หนึ่งชั่วโมงต่อมา อืม นั่นมันนางมารเซียวๆนี่นะ อี ฮิตเยอะ เซียวเซียว ไม่คิดว่าข้าจะเจอเจ้าที่นี่นะ เจ้าดูสบายดีเลยนะ เอ๊ะ ฉินหนานไม่ใช่เหรอ นี่เจ้ามาทำอะไรที่นี่นะ ข้ามาที่นี่กับผู้อาวุโสนะ ข้ามาทำภารกิจบางอย่าง ศิษย์น้อง เจ้าจะไม่แนะนำเขาให้กับพวกเราได้รู้จักบ้างเลยหรือ นั่นสินะ ฉินหนาน ข้าขอแนะนำ นี่คือศิษย์พี่จากนิกายอู่เต้า จักรพรรดิเทียนปา เขาคือศิษย์พี่ใหญ่จากนิกายอู่เต้านะ ส่วนข้าๆก็คือจักรพรรดิห้าวเสวียน และนี่คือศิษย์พี่หญิงของข้าจักรพรรดิหลิงฮวา ข้าขอคารวะพวกท่าน เซียวเซียว เจ้าได้พบกับเฉินจือหลายบ้างหรือไม่ หลังจากที่เจ้ามายังอาณาจักรกึ่งเทพแล้วนะ จจือหลายนะเหรอ?